แค่เงิน1,000อะ แม่ยังหายากเลยแต่ละวันทำงานได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวแม่โอนตามไปนะลูก อาทิตย์นี้ได้เอาไปก่อน500เดี๋ยวแม่โอนมาให้เพิ่มอีก500ก็มันเป็นความรู้สึกที่ ขอบคุณนะแม่ขอบคุณที่ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน แม่ก็ยัง กัดฟันสู้แล้วก็ส่งลูกคนนี้จนเรียนจบมหาลัยใบปริญญาใบนี้ ก็เหมือนหยาดเหงื่อของแม่ ก็เหมือน เป็นความฝันของแม่ แม่บอกว่าตระกูลน่ะมีคนจบปริญญามีพี่โบจบปริญญา ตอนนั้น ก็อยากให้ลูกได้จบปริญญา
ใช่น้องปายเป็นตัวแทนแม่อยากเรียนแต่แม่ไม่ได้เรียนไงน้องปายคือตัวแทนของแม่แม่อยากเรียนมากที่สุดไม่ได้เรียนนะคะก็เลยว่ายังไง ลูกแม่คนนี้ต้องได้เรียนเป็นตัวแทนของแม่ด้วย